สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้นะคะ มีคนเรียกร้องมาว่า อยากจะยืดขาเหลือเกิน EP นี้เราก็เลยจัดให้เลยนะคะ ว่าเป็นท่ายืดขาแล้วก็ยืดก้น เพราะว่าบางทีเนี่ยใครก็ตามนะคะ ที่นั่งทำงานเยอะๆเนี่ย อาจจะมีอาการปวดหลังล่างได้นะคะ ใครปวดหลังล่างก็ยกมือขึ้นนะคะ เฮ้ เฮ้ <laughs> ไม่ได้ร้องเพลง ไอ้ไม่ได้ร้องเพลง โอเค เราจะมาสอนท่ายืด ก้นแล้วก็ยืดขานะคะ ไปจ้า อันดับแรกนะคะ นอนกันเลยค่ะทุกคน นอนไปให้สบายๆนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามีอาการตึงหลังขามากเนี่ย ให้เรางอเข่าทั้งสองข้างก่อนนะคะ ให้สังเกตดีๆนะคะทุกคน ใครที่มีอาการตึงบ่าไหล่ด้วยเนี่ย <laughs> คอของเรามันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเงยหน้าขึ้นมานะคะ ให้กดคางลงนิดนึง ปึ๊บ แล้วเราจะรู้สึกว่ายืดหลังคอนิดนึง ไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาทำเองเนี่ยเหนียงมันจะออกนิดนึง ทุกคนไม่ต้องไปสนใจ <laughs> โอเค มาเริ่มท่ายืดขากันเลยจ้า โอเค ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างนะคะ กรณีขวัญจะเลือกขาซ้ายก่อน ยกขึ้นมาหนึ่งข้าง จะงอก่อน เอามือทั้งสองข้างนะคะ ไปจับที่บริเวณหลังขาของเรา เฟล็กปลายเท้าเข้าหาตัวเราเยอะๆ อุ๊ย สำเนียงอะ เฟล็ก <laughs> แล้วเราก็จะเตะขาไปเลยจ้ะ เตะขึ้นไปสูงๆ โอ้ย ตึง นะคะ เตะขึ้นไปสูงๆ แค่นี้ก็จะรู้สึกว่าตึงแล้ว สิ่งที่สำคัญนะคะ เท้าเนี่ยชี้ปลายเท้าเข้าหาตัวเราเยอะนะคะ แล้วก็ทำซ้ำสัก 5-6 ทีอะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็เตะ เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยืดอยู่เนี่ย ยืดขา แต่ว่าหน้าท้องเราก็ต้องได้ทำงานไปด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่ายืดขาแล้ว โอ้โห พุงป่องนะไม่เอาเด้อ 3 ปึ๊บ ทีนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า โอเคแล้ว สบายแล้ว ชินแล้ว ค่อยๆสไลด์ขาขวาไปเลยค่ะ ให้เหยียดยาวเลยค่ะ จะรู้สึกว่าตึงเพิ่มนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ จะไม่ยกก้นขึ้นมาอย่างนี้ทุกคน กดก้นลงไปเยอะๆ พอกดก้นลงไปอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย กดตรงเนี้ยลงไป เราจะรู้สึกว่ามันตึงเพิ่มขึ้น แล้ว เราจะใช้มือของเราอ่ะ ไม่ล็อกนะ แค่จับเฉยๆ แตะๆ ดันขาเข้ามาหาหน้าเราอ่ะ หาตัวเรา แต่ขาเราอ่ะจะดันออก เหมือนใช้แรงต้านกันนะทุกคน เพราะอะไร เห็นนี่ไหม แขนของเราก็จะได้ทำงานด้วยนะ มันสุดยอดจริงๆ อ่ะ แล้วก็ผ่อนขึ้นมาค่ะ ไป ทุกคนเวลาทำเองอ่ะ ใช้เวลาเยอะกว่านี้นะคะ เพราะเราอ่ะไม่ได้อยากทำคลิปยาวมาก เดี๋ยวไม่มีคนดูอ่ะ <laughs> อ่ะ อีกข้างหนึ่งจ้า ไป จับเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม เตะ ปึ๊บ โอ้ย ชาถึงเท้า ก็ทำซ้ำ ไป ปึ๊บ เก่งหน้าท้องด้วย ปึ๊บ รู้สึกโอเคแล้ว สไลด์ขาไปจ้ะ ขาดันออก มือดึงเข้านะคะ อย่าลืมกดคางของเรานะคะทุกคน เกร็งหน้าท้องไปด้วย อ่ะ แล้วก็ผ่อนลงมา ท่าที่2 ยืดก้นจ้า งอเข่าเหมือนเดิม 2ข้าง เลือกขึ้นมาข้างหนึ่งก่อนนะ เป็นข้างขวาก่อน ทำแบบนี้นะคะ เหมือนเวลาที่เรานั่งเท่ๆ แบบอยู่ในร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลอยขาขึ้นมาข้างหนึ่ง อ่ะ แล้วก็มือจับหลังขาข้างที่เราไม่ได้พับอ่ะ นะ แล้วเราก็ดึงเข้ามาหาลำตัวเยอะๆ แล้วใช้ศอกของเราอ่ะ ดันขาตรงเนี้ยออก แล้วขาเนี่ย ดันเข้ามาหาลำตัว แต่ขาเนี่ย เจ็บ ดันออกไป แล้วเก่งหน้าท้องไปด้วย อย่าลืมนะคะ เราจะใช้ศอกเนี้ย ดันเข่าออกนะคะ ส่วนเข่าของเราก็จะดันเข้ามา ใช้แรงต้านกัน เป็นแรงต้านจากตัวเราเองนะคะ อย่าทำจนเจ็บมากนะคะทุกคน ไม่เอาเด้อ เราต้องแบบว่ารักตัวเองให้มากๆนะ ถ้าเขาไม่รักเรา เราก็ต้องรักคนอื่น <laughs> อ้าว ร้องไห้ทำไม <laughs> อ่ะ แล้วก็ผ่อนมาค่ะ เอาเปลี่ยนข้างจะทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเจ็บนะ เพราะว่าตาตุ่มมันอะไรอย่างเงี้ย อย่างขวัญเงี้ย ตาตุ่มมันแทงใช่ปะ ก็เลื่อนออกมานิดนึงนะคะ เป็นตรงข้อเท้า แบบเลยข้อเท้าขึ้นมาหน่อย อ่ะ อีกอย่างหนึ่งขวัญจะทำอีก option หนึ่งนะ สำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ทำเมื่อกี้ไม่ค่อยตึงเลย เราจะยกหัวกับหลังบนขึ้นมา กระดัน แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเกร็งหน้าท้องของเราไปด้วย อย่าลืมนะคะ แขนเราต้องทำงานนะ ดู แขนเราต้องทำงานก็ดึงเข้ามา ฮึบ ก็ค้างไว้สัก 15-20 วินาทีก็แล้วแต่เราทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีอาการตึงคอบ่าไหล่มากๆ ไม่แนะนำให้ทำท่านี้นะ นอนลงไปเลย อ่ะ แล้วก็ผ่อนมาค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ท่ายืดขาของเรา ใครที่ทำตามแล้วเรารู้สึกว่ามันยืดมาก ทิ้งคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดตามนะคะ แล้วก็ ทิ้ง feedback ให้เรานิดนึงนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณมากนะคะที่ดูจบแล้วก็ไปทำตามกันด้วยนะคะ ยืดขาของเรา สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Kwan Positive ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย